สวัสดีครับผมครูโบ๊ท log แปดนะครับวันนี้ผมจะมา สอนการแก้สมการม .สาม นะครับเช่นเคยนะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งจะเป็น อีกระดับหนึ่งนะครับนะค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์ก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบสอง มากกว่า สิบสาม นะครับ ห้า เอ็กซ์ ลบสอง มากกว่า สิบสาม ทีนี้เราไปเริ่มเลยนะครับ solution นะ วิธีการเขียนโจทย์ลงไปนะครับ ห้า เอ็กซ์ ลบสอง มากกว่า สิบสาม ครับนะครับ ซึ่งทีนี้สังเกตว่าฝั่งซ้ายมันจะมีอยู่ก็คือมี ห้า มีลบสองใช่ไหมเราย้ายอะไรไปก่อนครับย้ายลบสองไปก่อนนะ อ่าย้ายลบสองไปก่อน พอย้ายไปปุ๊บฝั่งนี้ก็จะเหลืออะไรครับห้าอะไร ห้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สิบสาม บวกกับอะไรสองเพราะว่าจากเดิมฝั่งซ้ายมันเป็นลบสองย้ายมาฝั่งขวาก็เป็นอะไรครับบวกสองนะ อันนี้ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ นะครับก็จะกลายเป็นสิบอะไรสิบห้านะครับสิบห้า ต่อไปทีนี้ ต่อไปเราก็จะย้ายอะไรมาครับย้ายห้านะครับห้าซึ่งมันทำอะไรกับ x อยู่มันคูณอยู่เราก็ย้ายไปอะไร ไปหารนะครับนะก็จะกลายเป็น สิบห้าหารห้านะครับสิบห้าหารห้านะ สิบห้าหารได้ห้าตัวนี้ก็ตัดทอนกัน ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้านะครับห้า สามสิบห้า x มากกว่าเลยครับสามนะครับอ่าซึ่งเป็น คำตอบของอสมการเราแล้วนะครับ x มากกว่าสามนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเขียนอะไรครับอ่าเส้นจำนวนนะเขียนเส้นจำนวน เช่นเคยครับอ่าลากไปฟืบนะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสามเป็นจุด สตาร์ทของเรานะครับอ่าเขียนไปสามขีดฝั่งขวาหนึ่ง สอง สาม ฝั่งซ้ายหนึ่ง สอง สามนะครับอ่าเพิ่มขึ้นเขียนทีละหนึ่งนะครับก็จะเป็นสี่ ห้า หก อันนี้ก็สอง หนึ่งแล้วก็อะไรศูนย์นะครับ มากกว่าสาม มากกว่าสามตัวนี้เราก็ลากไปด้านขวา นะครับลากไปด้านขวา หัวลูกศรให้มันจรดกันบนกับล่างนะครับ ความหมายก็คือ จำนวนจริงที่มากกว่าสามนะครับแต่ในที่นี้เราจะวงเอาแต่จำนวนเต็มนะครับซึ่งก็จะมีสี่ ห้าแล้วก็อะไรหก ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าเขียนตอบครับทีนี้ เขียนตอบนะครับจำนวนเต็มที่มากกว่าสามนะครับอ่าก็เขียนลงไปนะครับ อ่าคลิปที่แล้วครูเขียนเต็มไปแล้วนะครับนะในที่นี้ครูจะเขียนย่อลงมานะครับคำตอบของสมการนะครับ x มากกว่าสามจำนวนเต็มที่มากกว่าสามคือ นะครับ มีอะไรบ้างสี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะข้อที่สองนะครับ ก็เป็นโจทย์คล้ายๆกันนะครับเป็นโจทย์คล้ายๆกันนะอ่าเขียนโจทย์ลงไป สาม เอ็กซ์ บวกอะไรครับบวกสอง น้อยกว่าสิบอะไรสิบห้านะครับนะ ในที่นี้ฝั่งซ้ายมันก็จะมี สาม เอ็กซ์ และก็สอง มีเลขสามกับเลขสองอยู่ต้องทำให้ x เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับก็คือย้ายข้าง ในที่นี้เราย้ายบวกสองไปก่อนนะครับย้ายบวกสองไปก่อน ฝั่งนี้ก็เหลือสามอะไร สาม เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสิบห้า จากบวกสองย้ายมาเป็นลบอะไรลบสอง นะครับอ่าก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ นะครับสิบห้าลบสองเหลือ สิบอะไรครับสิบสามนะครับสิบสามนะ เอ้ยไม่ใช่เหลือสิบสามดิ อ่ะครูเขียนโจทย์ผิดขออภัยขออภัยนะครับนะอ่ะขออภัยขออภัยโจทย์มันต้องเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับห้านะน้อยกว่าหรือเท่ากับห้านะครับอ่าเราก็ย้ายบวกอะไรไปครับบวกสองไปนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ สาม เอ็กซ์ นะครับฝั่งขวาก็จะเป็นจากบวกสองย้ายมาเป็นลบอะไรลบสอง นะครับ อ่าห้าลบสองเหลืออะไรสามนะครับ ต่อไปเราก็ย้ายไปนะครับย้ายไปก็คือย้ายสามไปสามมันคูณกับ x อยู่นะครับเราก็ย้ายไปทำอะไรไปหาร นะครับไปหารนะก็จะกลายเป็น x นะ สามหารด้วยสามนะครับตัดทอนกัน สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม เพราะนั้นตัวนี้ก็จะได้คำตอบของสมการเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรครับหนึ่งนะครับอ่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับ อ่าปึ๊บเขียนเส้นจำนวนเลยนะครับเขียนเส้นจำนวนเลย อ่าตัวนี้ เขียนจุดสตาร์ทตรงกลางไปนะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับฝั่งขวาเขียนไปสามขีดนะครับ หนึ่ง สอง สามฝั่งซ้ายก็สามขีดหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้ก็จะเป็นสอง สามแล้วก็อะไรสี่ นะครับอันนี้มากจากสี่มากไปเรื่อยๆก็มีนะครับอันนี้ก็น้อยลงมาทีละหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ ลบหนึ่งและก็ลบอะไรลบสอง นะครับ จุดสตาร์ทเริ่มต้นเราคือหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับลูกศรไปฝั่งซ้ายย้ายไปครับฟืบนะ อ่า มีน้อยกว่าหรือเท่ากับเราก็แรงเงาไปนะครับแรงเงาไป น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเราก็ต้องเอาอะไรด้วยครับเอาหนึ่งจำนวนเต็มนะ ศูนย์ ลบหนึ่งแล้วก็ลบอะไรลบสอง นะครับอ่าไปเขียนตอบนะครับเขียนตอบนะ x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรหนึ่งนะครับนะเราจะเอามาแต่จำนวนเต็ม จำนวนเต็มที่น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับตัวแรกก็คืออะไรหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบอะไรลบสอง ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สามก็เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างจะซับซ้อนขึ้นมากว่าเดิมแล้วนะครับนะแต่มาดูทีนี้ สังเกตฝั่งซ้ายมีอยู่สามตัวคือลบหนึ่งมีสองแล้วก็มีอะไรสามนะครับ เราจะต้องย้ายอะไรไปก่อนดีพวกเราคิดช่วยกันนะครับนะย้ายตัวไกล x ไปก่อนก็คือลบอะไรลบหนึ่งนะอ่าย้ายลบหนึ่งไปก่อนฟืบลบหนึ่งก็ย้ายไปด้านขวานะครับอ้าวอันดับแรกเขียนโจทย์ลงไปก่อนนะครับ สอง เอ็กซ์ ส่วนสามลบหนึ่ง น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรหนึ่งนะครับเอาย้ายไปนะครับย้ายไป ย้ายไปปุ๊บฝั่งซ้ายก็จะเหลือสองอะไร สอง เอ็กซ์ ส่วนสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับก็จะเป็นจากลบหนึ่งย้ายมาเป็นบวกอะไรครับบวกหนึ่ง นะบวกหนึ่ง อ่าบวกกันเลยทีนี้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่สองนะครับ ต่อไปฝั่งซ้ายเหลือสองกับสามนะครับเราจะย้ายตัวอะไรก่อนย้ายสามก่อนนะครับนะย้ายสามก่อน สามมันทำอะไรอยู่ มันคูณอยู่เราก็ย้ายไปทำอะไรเอ้ยไม่ใช่สามมันหารอยู่เราก็ย้ายขึ้นไปอะไรครับไปคูณนะครับนะก็จะเป็นสองอะไร สอง เอ็กซ์ นะครับคูณคูณกันเลยนะ สามคูณสองก็เป็นเท่าไหร่หกนะครับ อ่าบรรทัดมันไม่พอนะนะครับครูขออนุญาตมาเขียนตรงนี้เลยแล้วกันนะครับอ่า ก็จะเป็นทีนี้สองมันคูณอยู่เราก็ย้ายไปทำอะไรครับไปหารนะอ่าก็จะ x นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับหกส่วนสอง นะครับหกส่วนสอง สอง หนึ่ง สองอะไรสามนะครับอ้าวตัดทอนกัน x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรสามนะครับเป็น คำตอบของสมการของเรานะครับนะอ่า ทีนี้ต่อไปเราก็ไปเขียนเส้นจำนวนเลยนะครับนะอ่ากรณีนี้นะครับเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะครับอ่าไปเขียนเลยนะครับอันนี้ก็สาม สามขีดหนึ่ง สอง สามมากกว่านี้ก็ได้นะหนึ่ง สอง สามนะครับไปด้านขวาเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งอันนี้ก็สี่ ห้า หกไปด้านซ้ายลดลงทีละหนึ่งก็จะเหลือสอง หนึ่งแล้วก็อะไรศูนย์ นะครับอ่า เริ่มต้นที่จุดสตาร์ทของเรานะครับก็คือสามนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับไปด้านซ้ายลากไปเลยนะครับลากไป เท่ากับเราก็ใส่ไปนะครับอ่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสามแสดงว่าจำนวนเต็มตัวแรกคืออะไรครับสาม สอง หนึ่งแล้วก็อะไรศูนย์น้อยลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าไปเขียนตอบนะครับเขียนตอบนะอ่าคำตอบของสมการเราคือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรสามนะครับเพราะนั้นมันคืออะไรครับจำนวนเต็มอะไรบ้าง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโอเคนะครับอ่าต่อไปข้อสี่อ่าข้อสี่ก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยนะครับนะอ่าทีนี้วงไว้ก่อนฝั่งซ้ายมีตัวอะไรที่อยู่กับ x อยู่มีสามแล้วก็มีบวกอะไรครับบวกสองนะครับอ่ามีสามแล้วก็มีบวกสองอ่ามีสามแล้วก็มีบวกสองนะครับในที่นี้เราก็ไปเริ่มทำเลย solution นะครับวิธีการก็คือเราจะย้ายอะไรไปก่อนครับย้ายบวกสองได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันติดอะไรครับติดส่วนสามอยู่เพราะนั้นเราต้องเคลียร์ตัวส่วนไปก่อนก็คือสาม สามในที่นี้มันหารอยู่เราก็ย้ายขึ้นไปทำอะไรครับคูณนะครับก็จะกลายเป็น x บวกสองน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งคูณอะไรหนึ่งคูณสามนะครับอ่าคูณกันเลยนะหนึ่งคูณสามก็กลายเป็นอะไรสามนะครับต่อไปเราก็ย้ายไปนะเราก็ย้ายไปย้ายบวกสองไปนะครับนะฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ x นะครับสามจากบวกสองย้ายมาเป็นลบอะไรลบสองนะครับลบกันเสร็จสับก็จะเหลืออะไรเหลือหนึ่งนะครับนะเหลือหนึ่งอ่าเหลือหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของอสมการของเรานะครับอ่าปึ๊บนะครับทีนี้เรามาเขียนเส้นจำนวนนะครับไปเขียนเส้นจำนวนนะเช่นเคยลากเส้นตรงใส่หัวลูกศรที่ปลายเส้นทั้งสองเส้นไอ้สองข้างนะครับนะจุดสตาร์ทเราอยู่ที่หนึ่งเขียนไปสามขีดหนึ่ง สอง สามด้านซ้ายสามขีดหนึ่ง สอง สามนะครับวงกลมที่จุดสตาร์ทของเราคือหนึ่งนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับไปด้านซ้ายนะครับลากไปนะครับเท่ากับวงกลมไว้นะครับอ้าวเออลืมเขียนจำนวนดิอันนี้ก็เป็นสอง สาม สี่มากไปเรื่อยๆศูนย์ลบหนึ่งลบสองน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจำนวนเต็มที่น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งตัวแรกก็คือหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสองลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าไปเขียนตอบนะครับเขียนตอบเขียนตอบตัวนี้คำตอบของสมการเราก็จะเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรหนึ่งนะครับจำนวนเต็มตัวแรกคืออะไรครับอ่าคือหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบส ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าโอเคตัวอย่างที่สี่เสร็จแล้วนะครับไปตัวอย่างที่ห้าตัวอย่างสุดท้ายนะอ่าตัวอย่างที่ตัวอย่างสุดท้ายก็มีค่อนข้างซับซ้อนขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ยากนะครับเราเห็น pattern โจทย์ไปแล้วนะครับนะอ่าคือข้อนี้มีสองคูณกับ x มีลบหนึ่งแล้วก็มีส่วนอะไรส่วนสามนะครับซึ่งแน่นอนเราต้องย้ายตัวที่เป็นส่วนไปก่อนเพื่อที่ให้เคลียร์ตัวส่วนแล้วก็ย้ายตัวบนไปได้นะครับนะอ่าไปเลยวิธีทำนะครับ solution เราก็ย้ายอะไรไปครับสาม สามมันหารอยู่ก็ย้ายขึ้นไปทำอะไรคูณนะครับอ่าเอาไปคูณกับห้าตัวส่วนบนก็จะเหลือ สอง x ลบหนึ่ง ห้าคูณกับอะไรสามนะครับห้าคูณสามนะก็จะกลายเป็น สอง x ลบหนึ่งอ่าคูณกันนะครับห้าคูณสามเป็นสิบอะไรสิบห้านะสิบห้าต่อไปก็เข้ารูปแบบนี้แล้วสบายเลยนะครับมีสองกับลบหนึ่งเราก็ย้ายอะไรไปก่อนครับย้ายลบหนึ่งไปนะย้ายลบหนึ่งไปจะเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับอ่าก็จะเป็นสิบห้าจากลบหนึ่งย้ายมาอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นบวกหนึ่งนะครับบวกกันเสร็จสับสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกนะครับต่อไปย้ายอะไรครับย้ายสองจากคูณอยู่ก็ย้ายไปทำอะไรไปหารนะครับย้ายไปหารนะสอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหกนะครับสอง แปด สิบหกอ่าก็จะเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับอะไรแปดเป็นคำตอบของสมการของเรานะครับอ่านะอ้าวทีนี้ไปเขียนเส้นจำนวนเลยนะครับเขียนเส้นจำนวนเลยนะไปลากเส้นตรงนะครับลากเส้นตรงเขียนตรงสอปลายทั้งสองข้างนะครับอ่าไปจุดกึ่งกลางตัวนี้เป็นอะไรแปดนะครับไปสามขีดหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับตัวนี้ก็เก้า สิบแล้วก็สิบอะไรสิบเอ็ดอันนี้ก็เจ็ด หกแล้วก็อะไรห้านะครับจุดสตาร์ทเริ่มต้นที่แปดนะครับลากไปด้านขวานะลากไปด้านขวาฟืบนะมากกว่าหรือเท่ากับแปดนะครับก็แรงเงาไว้นะครับนะก็จะเป็นแปด เก้า สิบแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอ่าเขียนตอบเลยนะครับเขียนตอบเลยนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับแปดเป็นคำตอบของสมการของเรานะครับทีนี้เราจะเขียนที่ตัวที่เป็นจำนวนเต็มขึ้นมานะครับก็คือมากกว่าหรือเท่ากับแปดตัวแรกก็จะเป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับอ่าตัวอย่างที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับห้าตัวอย่างแล้วนะครับทีนี้ เมื่อเราทบทวนดูคลิปแล้วนะครับเราก็ต้องลองไปทำแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดทีนี้ครูสั่งไปก็จะมีห้าข้อนะครับเป็นแบบฝึกหัดที่สามนะครับเรื่องการแก้สมการเช่นเคยนะครับมีแบบฝึกหัดห้าข้อก็ขอให้พวกเราลองฝึกทำนะครับนะผิดถูกไม่เป็นไรก็ขอให้เราฝึกทำด้วยตนเองมันจะได้เกิดทักษะนะครับสำหรับคลิปนี้การสอนเรื่องการแก้สมการนะครับครั้งที่สองนะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับสามารถแนะนำติชมสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ